ออกกำลังกายเหมือนเดิมฮะ เดินก่อนนะ ก่อนจะวิ่งนะฮะ เพราะว่าบรรยากาศมัน ชิลมากครับ เย็นสบาย เนี่ยนักวิ่งก็มีเยอะแยะ เราก็จะวิ่งไปเรื่อยๆนะฮะ เดินไปเรื่อยๆนะ สลับกันนะ เนี่ยดูป่าเขาลำเนาไพร อืม ป่าไม้ชุ่มชื้น สวัสดีสมาชิกเข้ามาใหม่นะครับ ช่องอาจารย์พิมพ์ก็ <coughs> แนวบันเทิงเชิงสาระ นะ ฮะ บรรยากาศชิวๆฮะ มีนักวิ่งนักเดิน เพื่อสุขภาพ ไหลมาอย่างต่อเนื่องครับ สถานที่นี่ก็ เดินฟรีวิ่งฟรีฮะ แล้วแต่คุณจะอยู่ได้ อยู่เป็น อยู่ยาวฮะ นู่นนะฮะ สี่ห้าทุ่มยังมีคนเดินอยู่นะฮะ ที่นี่ รอบเขา พระใหญ่ พัทยาชลบุรี ส่วนพัทยาใต้ครับ ดูวิวไปด้วยกันเนาะ ดูป่าบ้าง สวัสดีครับสมาชิกเข้ามาใหม่ คอมเมนต์ด้วยนะครับ อยู่จังหวัดไหน มีส่วนร่วมหน่อยนะครับ อ่า ทักทายว่าอยู่จังหวัดไหนครับ อยู่ในไทยหรือว่าต่างประเทศครับ อ่าฮะ วิวสวย มาเป็น คู่หมู่คณะหรือเดี่ยว ก็ <coughs> ยินดีต้อนรับนะครับ บรรยากาศเย็นสบายฮะ ลมโกรก ไม่ร้อนจนเกินไป เดินกัน เดินให้ได้ให้ได้บรรยากาศ ให้ได้อ่า ให้ได้วิว นะฮะ ให้ได้สีสันก่อน <coughs> โอ้ยพระอาทิตย์ กำลังจะตกดิน พระอาทิตย์ร้อนๆเลย สวยงามครับพระอาทิตย์ พระอาทิตย์สวยงามครับ ทิศตะวันตก วิวสวยฮะ ตกทะเลฮะ ส่วนทะเล เห็นเห็นพัทยาปาร์ค พัทยาปาร์ค ใครเคยมาเที่ยวหาดจอมเทียนน่าจะ รู้จักวิวพัทยาปาร์ค ตอนนี้ผมอยู่บนเขา ก็เลยมองเห็น วิวชัดเจนหน่อย ไปดูกันนะฮะ เดินมาเรื่อยๆครับ บรรยากาศชิวๆออกกำลังกาย วันละนิดจิตแจ่มใส เดินได้ก็เดินวิ่งได้ก็วิ่ง คุยกันไป นะฮะ ดูวิวกันไป เหนื่อยนักก็พักซะก่อน ฟอกปอดเป็นตัวฮะ เป็นวิวนะ สวัสดีครับสมาชิกเข้ามาใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับตอนนี้กำลังไลฟ์สดการเดินออกกำลังกาย ที่รอบเขา พระใหญ่บิ๊กบุดดาเมืองพัทยา หนึ่งรอบเขาก็ประมาณกิโลกว่า ผมก็จะเดินก่อนสักสอง สองกิโล แล้วก็ วิ่งอีกสักสาม ค่อยๆสะสมแต้มไปเรื่อยฮะ เราวิ่งเพื่อสุขภาพครับ ไม่ได้ไปแข่งขันที่ไหนฮะ ยินดีต้อนรับสมาชิกทุกคนนะครับ ทักทายดูไลฟ์สดครับ ขอเป็นหน่อยอยู่จังหวัดไหนครับ เมื่อกี้สมาชิกมาดูตั้งยี่สิบกว่าคนกี่กว่าท่าน สวัสดีครับ วิวสวยนะ ผมก็จะไลฟ์สด จันทร์พุธศุกร์ นะฮะ ช่วงนี้เหมือนจะเข้าหน้าแล้งเนาะ ต้นไม้แห้งๆยังไงไม่รู้ ท้องฟ้าก็โปร่งนะ ฟังเสียงนกเสียง จักจั่น กล่อม สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับสิบสี่ล้าน user นะฮะ ตอนนี้กำลังเดินออกกำลังกายรอบเขา หนึ่งรอบก็ประมาณกิโลกว่า เดินก่อนนะฮะ เขาจะไม่ให้รถวิ่งเข้ามา ในพื้นที่เดินวิ่ง มันก็เลยปลอดภัย พอลงจากเขานี้ไปก็โอ้โห แดนโลกีนั่นเลย Walking Street นะฮะ ผับ ไนท์บาร์ โอ้ พัทยามีทุกรูปแบบ แต่ถ้ามาโซนนี้มุมนี้ก็เงียบสงบครับ เหมาะกับการออกกำลังกายพักผ่อน ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีธรรมชาติยังเหลืออยู่นะฮะ แถวแถวไหล่เขานี่มีแต่ตึกนะฮะ ถ้าไม่สงวนลิขสิทธิ์หรือว่าที่ห่วงห้ามนี่ ผมว่าแถวๆนี้คงจะเต็มไปด้วยภูเขา บ้านคนแทนต้นไม้ เนี่ยขนาดอยู่ข้างตีนเขาอะไรเขานะ เนี่ยยังมีตึกเสียงรถอยู่ข้างล่างนะฮะ อยู่ข้างหน้าก็ ขึ้นเขาสทรจุดชมวิว วันนี้วันจันทร์ ผู้คนยังไม่ค่อยหลายเท่าไหร่ สังเกตได้ครับช่วงเวลานี้ ถ้าเป็นวัน วันพุธไปแล้วเนี่ยโอ้โห แน่น สวัสดีสมาชิกเข้ามาใหม่ทุกคนทุกท่านครับ คอมเมนต์ฝากข้อความนะฮะพูดคุยได้นะครับ ว่าอยู่จังหวัดไหน เห็นไหมเนี่ย ตึกเตียนอยู่ข้างๆก็ไหลเขาทั้งนั้นเลยนะฮะ หน้าตึกฝั่งโน้นก็เป็นถนน เป็นถนน ก็จะมีเสียงรถเสียง การจราจร ชาวต่างชาติก็นิยมมาเดิน ผมเดินมาครบหนึ่งกิโล หนึ่งกิโลแล้ว เดินครบหนึ่งกิโลแล้ว จะเดินขึ้นเขาแล้ว อือฮึ พอวิ่งก็วิ่งพอเดินก็เดินนะฮะ บรรยากาศลมเย็นสบายฮะ ต้องเดินให้สุดปลายเท้าสุดขา จะได้กำลังดีมากครับ เหงื่อเริ่มซึมแล้วนะ การเดินนี้ก็ทำให้เรามีสมาธิกับกิจกรรมอย่างต่อเนื่องนะครับ สมาธิคือความตั้งใจ สมาธิคือจดจ่อตั้งมั่น เป็นที่ตั้งของจิต ว่าเรากำลังเดิน กิน ดื่ม ทำพูดคิด นี่แหละ การทำงานการปฏิบัติธรรมอย่างจริง ขอบคุณครับที่กดไลค์กดแชร์ ฝากกดไลค์กดแชร์ได้นะฮะ ที่จะเป็นตึก ตึก ตึกสวยงาม สวัสดีสมาชิกทุกคนครับ ที่ต้อนรับการไลฟ์สด สิบนาทีแล้วนะฮะ เดินมา จะลงไลฟ์แล้ว สมาชิกเดินข้างหลังก็มี น้ำหอมระดับชาติเลย สีสันการออกกำลังกาย โอเคนะครับ ฝากทุกคนดูแลสุขภาพนะครับ สุขภาพดีไม่มีขายอยากได้ต้องปฏิบัติเองนะฮะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ขอเวลาเดินวิ่งก่อนนะครับ ตอนนี้ก็มาถนนหลัก ทางขึ้น มีนักท่องเที่ยว เขาจะไปบิ๊กบุดดาเดินครบหนึ่งกิโลแล้ว ร่างกายกำลังจะรู้สึกตัว อ่า ตอนนี้เขามีร้านท็อปเปิดใหม่นะฮะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมา ทางขึ้นเขาพระตำหนัก นะฮะ อยู่มุมเนี้ย ตรงถนนใหญ่นี้ นะฮะ ก็เดี๋ยววิ่งเสร็จก็จะไปช้อปปิ้งหน่อย เพราะว่ามันเป็นห้างท็อปเปิดใหม่นะเผื่อมีโปรโมชั่นดีๆ ซื้อน้ำสักขวดหนึ่งหลังออกกำลังกาย สปอนเซอร์ขวดหนึ่งเขาก็คงจะไม่ว่าหรอกนะ เดี๋ยวจะไปดูนะฮะ ถ้ามีโอกาสก็จะได้ถ่ายรูปให้ดูนะฮะ ที่นี่ห้างมีทุกอย่างนะ พัทยาเนี่ยนะฮะ เห็นไหม หลังคาแดงสัญลักษณ์ชัดเจนเลย โอเค ลานจอดรถเรา สองแถว เนี่ย ลานท็อป สวัสดีทุกคนนะครับ ขออนุญาตลงไลน์นะครับ สวัสดีครับ มีควายป่าด้วย